สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้น้องนางหางเครื่องกินข้าวกินปลาอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าเฟือระบากะสตาร์ทเครื่องปั่นเอาแอร์เอาลมแล้วครับ ปั่นเอาแอร์เอาลมแล้วนะครับ เตรียมตัวเดินทางครับ
หนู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 ติ๋วหนูติ๋วตายแค่ไหนก็ตายดิอยู่ไม่เกี่ยวแน่ๆ มาเลยตาม
เอาให้เป่าแตกโอ้ย
อิ่มไอ้เฟียสเดี๋ยวค่าลิขสิทธิ์นะจ้าดาราช่อง
ดาราช่องบ่ ดาราช่องบ่
แม่ตามีช่องแล้ว
ช่องไหน ช่อง
ช่องวัดศิวดล
<laughs> ดาราช่องบ่
มาเริ่มเสียมากค่ะ
นะครับพี่น้อง โอ้ครับพี่น้อง มาบัดนี้แป๊บเดียวครับ เหลือแต่นี่ครับ เหลือแต่ตัวเวทีครับ โครงด้านข้างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตู้ก็ล่มแล้วครับ ของไผนี่ อ้าว วันนี้ <coughs> อาจารย์หน่อย มื้อนี้บีบพ่อหนาเลยสิ มื้อนี้บีบประดับเล่นมา เออ เออ เอา นี่ครับ ทีมงานประดับครับ อันนี้ล่มตู้เรียบร้อยแล้ว อะ เออ อ๋อ ครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมเวทีมานั่งรอครับ นั่งรอทีมประดับนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางไปตำบลแคนเหนือนะครับตำบลแคนเหนืออำเภอบ้านไผ่นะครับ ระยะทาง จับตาม G 255 กิโลวิ่งตามจริง 270 กิโลนะครับ นี่เดินทางไกลเนี่ยจะน้อยครับพี่น้อง2 วัน 3 วันแล้วนะครับ เดินทางไกลเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศ ตอนเช้าก็จะมีร้านค้าร้านขายครับมาขายกับข้าวกับน้ำ ปิ้งปิ้งย่างย่างครับ
มีแนวกินมื้อนี้นึกว่ามีแนวมาแห้งมื้อนี้ว่า
นี่นะถือเวลาแล้วล่ะมายามนี้
งานมันคันมันเฮ็ดฟ้าวๆนี่มันมักอันนี้ตัว มักหมานตัว
มื้อนั้นหนูเตรียมพร้อมมาเบิดซุอย่าง
เตรียมพร้อมหมดทุกอย่างสุก
หนูว่าโอ๊ยมื้อนี้บ่ผ่านเลยหนูว่าลองงองแงงเลยเจ้าของน่ะ
ปิ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งหมูปิ้งแหนมครับ
ค่ะ
มกมกเม็กเม็ก อาหารตอนเช้าเลี้ยวแรงเลี้ยวเช้าตีให้อย่างง่ายเราสวยแล้วตีให้วัน
บ่ ไปเบิ่งบั้งไฟอยู่ว่าหั่น
ผู้ใหญ่ไฟไม่แหลมจุดตีผู้ใหญ่จุด
ของไทบ้านเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้คนมีคน
นี่แหลมกระโดดขึ้นเลยว่านอนหลับๆอยู่ เสียงจวดยกยางไกลพอดีว่า
<laughs>
พุ่งลงขึ้นเลยว่ากำลังคนกำลังนอนหลับๆอยู่แนวเรามักเนาะ
บ่แม่น
เออ
พ่อใหญ่แหลมแล้วมัก
จูดหลายคักบ่
พ่อใหญ่ไปแหลมแล้วมักบั้งไฟเราสิมาเตือนบั้งไฟ
สองบังนึงว่าหั่นจุดอยู่นี่ แต่ว่าเราจุดพลุหลายกว่า
บางผู้หลายว่าซั่น
แต่บั้งไฟมีแค่สองบั้ง
โอ้คนมีเติบเลยเนาะ
คนมีอยู่ซั่นว่าซั่นจ้างหมอลำไม่เบิ่งเนาะ
หมดแล้วบ้างละเอาไง
ว่าเป็น เซี่ยวกันกับนายกที่เฮาไปเล่นมืออยู่ขุนหาญนะ
เอาผลมาเนี่ยผลมาเนี่ยมันขึ้น
นายกสิ กันนั่นแหละเป็นเซี่ยวกันว่าซั่นว่า
โอ
ทายอยู่สัมป้ทานคุณหารว่าติ
ซึ่งเราได้ยินในแอดเบนว่า มาย้ายสัญญา
แมนแมนครับมาใหญ่สัญญาเมื่อคืนมาใหญ่ไปจากเดือนมีนา
ย้ายมื้อ
เป็นเดือนใด
ไปเป็นเดือนเมษาครับ
โอ้มันสิเข้าสงกรานต์
เพราะว่าเพิ่ นหาเสียงครับมันถึงช่วงหาเสียงพอดี
ค่ะ
แม่น
ช่วงหาเสียงพอดีอย่างเขาว่า
ย่านคู่ต่อสู้ถล่ม
ครับยันนะนี่เขาเลยมาใหญ่สัญญาว่าจากเดือนมีนาไปเป็นมีนา69นะครับไปเป็น เดือนเมษา70
โอ้
ไปสงกรานต์เลย
ครับย้ำบอกไปเลยครับวันนี้เพราะว่า เพิ่นว่ามันอยู่ช่วงหาเสียงนะครับพอดีพะนะมันก็เลยมันย่านว่าเป็นการหาเสียงจังซั่นจังซี่มันก็เลยย้ายออกครับ
ครับผมอีกยากอีก
บ่มีจังไดจะตัดต้นไม้ในเฮียนลาวนั่นแต่ว่าต้นละจักหมื่นนั่น
ต้นยังคะ
นั่นแหละครับทุกต้นเพิ่นเอามาลองมาปลูกนี่เป็นไม้ล้อมนี่
ค่ะ
นั่นน่ะ1 2 3 4เป็น10กว่าต้นมันเป็นไม้มีแต่ไม้ล้อมตัวนั่น
นี่บ่เฮือนหลังนี่บ่ครับ
แม่นครับ
เพิ่นก็สิอยู่ประเทศนอกพุ่นล่ะลูกเต้าเพิ่น
เพิ่น
เป็นข้าราชการพี่น้อง
ก็สิเป็นไอ้นี่เป็นคนรับเหมาอันนี้นั่นนี่รับเหมาพวกนี้เขาเจ้ามีเงินอยู่แล้วล่ะคันเฮ็ดงานได้
รับเหมามันมีเงินเหรอ
รับเหมา
นี่รถมีละรถไปโค้งมา3คัน4คันเดี๋ยวรถเขาก็เล่าแล่นไกลมาทุกเทียม
บุญวาสนา
อยู่เฮียนก็มีเด้แต่ว่าของบ่รวยแม่ครัวมีกันแม่ครัวซุ่มจุกขี้ดินเล็กน้อยไหม
เออสิมีรถดำเพราะว่ามันเลยเตี้ย
มีหลายมีซุแนว
อยู่ค่ะบ่มีหลาย
แต่ว่าของบ่รวยคือมัน
เออเอา
ไทยเจ้า
เอา เออ พี่น้อง ฮะ
ใจในบ่ายมันหนักกระเป๋า
เยี่ยมบากเขาบ่ใส่ได้เลยเขาย้อนลงปีบหมดเลย นี่ครับพี่น้องกำลังสิเอาเสาขึ้นครับ ไปแล้วนะครับเตรียมตัวแล้วครับเคลื่อนขบวนแล้ว รถบัสเฮากะ นี่ครับ เคลื่อนขบวนแล้วครับ ผมก็จะได้อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวขึ้นกันครับ ไปนะครับไปเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัย ไปเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัย พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ